ครับ เจ้าที่เทศกิจครับตอนนี้มาพบเจอ ชายไทยไม่ทราบชื่อนะครับ ล้มอยู่กลางถนนครับข้างตึกแดง ครับ ข้างตึกแดงในพื้นที่ชุด254นะครับตอนนี้กำลังประสานรถพยาบาล ทำการ เข้ามารับตัว แต่คุณลุงเขายังลืมตาได้อยู่ครับ แต่ไม่พูดครับ ตายังกระดิก
หงายมาด้านนี้หงายมาด้าน
คุณลุงนอนหงายได้ไหม
คุณลุงพยาบาลนะพยาบาลนะคะคุณลุงหงายก่อนหงายก่อน
เนี่ยมีเลือดออก
ลงนั่ง
เดี๋ยวพี่
ลุงนั่งก่อนครับลุง
ร้อนไหม น่าจะร้อนอ่ะ
เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนได้ไหมคะ
น่าจะร้อนอ่ะฮิตตก
ได้ไหม
พยุงเหรอ
ช่วยพยุง
พยุงกันไหม
อ่ะ
คุณลุงไปตรงนู้นก่อนได้ไหมคะ
ช่วยกันยกไหม คุณยก คน